ดีครับนะครับ วันนี้พามาชมนะครับอ่าตัวนี้นะครับ อ่าชื่อนะครับ เจ้าแดงโซโล่นะครับ เจ้าแดงโซโล่ แดงโซโล่เนี่ยเป็นไก่สายสามเอี่ยวนะครับ สายดำอิโซ่นะครับ สถิติก็ชนะมาหนึ่งไฟต์นะครับผม แล้วก็ไม่สามารถชนต่อได้เพราะว่านิ้วก้อยหักนะครับ หักโคนเลยนะครับ กระดูกชี้เลยนะครับ ตัวนี้กระดูกโครงสร้างใหญ่บึกเลยนะครับ ตัวนี้ประกบดีโซโล่ โซโล่เลยนะครับ ตัวนี้โซโล่นิ่งๆมานี่โซโล่หลายชั้นเลยนะครับ ก็ สุดๆนะครับ ตัวนี้ผมชอบแบบพิเศษนะครับ ชอบพิเศษเรื่องแข้งเรื่อง การบู๊ของไก่นะครับดุดันนะครับโซโล่ดีนะครับ ตัวนี้สถิติหนึ่งไฟนะครับ สถิติหนึ่งไฟ นิ้วก้อยมันหักพี่พลาด เสียดายจริงๆนะครับ ก็เลยต้องเอา มาทำพ่อนะครับ ก็ มานะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากให้พี่ๆติดตามอ่าอีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับ อีกหนึ่งพ่อพันธุ์ของเราก็คือเจ้าแดงโซโล่นะครับ ตัวนี้ก็คือโซโล่แน่นอนนะครับจ่ายลูกโซโล่แน่นอนนะครับผมมั่นใจมากนะครับ เพราะว่าแม่เขาเนี่ยก็คือโซโล่เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นสายสามเอี่ยวนะครับ สายสามเอี่ยวสายดำเอสโซนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เจ้าแดงโซโล่นะครับ ก็ ผมนะครับ ขอฝากพี่ๆไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ ผมสำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ ผม ก็ ฝากติดตามนะครับ ผม การจ่ายลูกยังไงก็โซโล่ครับ เพราะว่าสายแม่ที่ผมมีเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์โซโล่แน่นอน เดี๋ยวเอาเข้ากันนะครับ โอเคครับพี่ๆขอบคุณมากๆนะครับ ผมฝากติดตามเจ้าแดงโซโล่ของผมหน่อยนะครับ ผม ขอบคุณมากๆครับ